Heart ข้างขวา ต่อไป mini heart สองข้าง mini heart สองข้าง โอเค ต่อไปกดไลค์ค่ะ ต่อไปดอกไม้บานค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปดอกไม้หุบค่ะ ต่อไปหัวใจดวงใหญ่ค่ะ ต่อไปหัวใจดวงโตค่ะ โอเค เสียงเฮนิดนึงค่ะ หนึ่ง สอง สาม เฮ
อย่าเพิ่งนะคะ
ขอดุกดิกวิดีโอนิดนึงค่ะ วิดีโอดุกดิกนิดนึงค่ะเชฟ อัดวิดีโอนะคะ พี่ขอเสียงเพลงดังนิดนึงค่ะ แล้วพี่ลงมาเต้นด้วยกันค่ะพี่ค่ะ ขอขอบคุณเครื่องเสียงที่เพราะๆด้วยนะคะ ขอบคุณทีมงานทุกท่าน ขอบคุณ อบต. นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยกัน มีความสุขไปด้วยกันนะคะ อ่ะ โยกมา โยกมา เฮ้ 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 ขอเสียงพี่น้องบางตาเถรหน่อยจ้า เฮ้ บ๊ายบาย มีโอกาสเจอกันใหม่ค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ